นะครับ น้ำเสียก็จะถูกฟีดเข้ามาทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ไหลขึ้นด้านบน ไปตาม ชุด EC ที่ดีไซน์ไว้เป็นทรงกระบอกนะครับ ชุด EC ก็จะถูก จ่ายไฟฟ้าเข้ามานะครับ จ่ายไฟฟ้าเข้ามาเพื่อ เร่งจับตะกอนรวมตะกอนฆ่าเชื้อโรค แล้วก็เป็นการ pre-treat เบื้องต้นด้วย EC นะครับ จากนั้น น้ำก็จะเวียนในระบบ EC แล้วก็ ไหลล้นลงมาที่ช่องรับน้ำของระบบเครื่อง Micro Nano Bubble Protein Skimmer นะครับ Micro Nano Bubble ก็คือเครื่องนั้นนะครับ เครื่องสร้างฟองอากาศขนาดเล็ก เพื่อใช้คุณสมบัติฟองอากาศขนาดเล็กนะครับ มายกสารแขวนลอย ยกตะกอนแขวนลอย ที่จับกันเป็นก้อนนะครับ ด้วยคุณสมบัติของ EC ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ให้ลอยขึ้นนะครับ เครื่องนี้เราทำแบบว่า สำหรับลูกค้าที่ต้องการดูคุณภาพน้ำที่ใสที่อยู่เบื้องล่าง และดูปริมาณของ กากของเสียที่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำก็เลยทำเป็น sight glass ไว้ให้ดูด้วยนะครับ ครับ ส่วน กากที่ได้ก็จะไหลลงมาที่รางนี้นะครับ ไหลลงมาที่รางนี้เราก็หาภาชนะใส่รองรับไว้นะครับ หาภาชนะรองรับกากไว้นะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องน้ำใสนะครับ ช่องน้ำใสก็จะล้นออกมาที่นี่ ก็หาภาชนะรองรับไว้เอาไปรดน้ำต้นไม้เอาไปทำ อะไรต่อๆไปหรือจะปล่อย เก็บไว้ ปล่อยสู่สาธารณะก็ออกช่องนี้ครับผม แต่ส่วนใหญ่แล้วจะ เอาไปเก็บรวมไว้แล้วก็เพื่อเติมอากาศต่อไปเพื่อ นำไปใช้ประโยชน์ในการรดน้ำต้นไม้ล้างถนนรดถนนอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ เพราะน้ำมันใสแล้ว มันใสพร้อมปล่อย นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับหลักการทำงานคร่าวๆ หลักการทำงานคร่าวๆของระบบ เครื่อง EC เครื่องบำบัดน้ำเสียด้วยไฟฟ้า ที่เรียกว่า Electrocoagulation หรือ EC นะครับ จริงๆระบบนี้ก็ไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่อะไรมากมายนะครับ เป็นระบบที่นิยมใช้กันใน ต่างประเทศมาแล้วนะครับ ในประเทศที่เจริญ ในประเทศหลายหลายประเทศทาง ตะวันตกนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาใช้กันมาช้านานแล้วนะครับ ส่วนบ้านเราก็ อาจจะเรียกว่ายังเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่อาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันมากนัก แต่ประสิทธิภาพนี่รับรองว่าสุดยอดครับ ประสิทธิภาพนี่สุดยอดมาก ทางเราก็เลย เนื่องจากว่าทางเราคือเป็น รักในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ก็เลยนำมาพัฒนาปรับปรุงร่วมกับ เทคโนโลยีที่เรามีอยู่ก็คือ ไอ้เจ้า micro nano bubble นะครับ ผนวกเข้ากันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพ ของระบบสูงขึ้นนะครับ เป็นที่พอใจของกลุ่มคนผู้ใช้งานนะครับ ทุกขนาดทุกสเกล นะครับ โอเคครับผม เยี่ยมจริงๆนะฮะ ประหยัดพื้นที่ทำงานด้วยรวดเร็ว ลดกลิ่นฆ่าเชื้อโรค โอ้ไม่ได้ใช้สารเคมี แจ๋วจริงๆ